นี่นะครับ ก็จะหมักกันแบบนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่ เราก็ไปกรองเอาน้ำมาอีกทีหนึ่งนะครับ ใส่ได้ทุกอย่างนะครับผม นี่เลยนะครับ นี่นะครับผมท่านผู้ชมครับ นี่เป็น ต้นกล้วยสับนะครับผม นี่ครับ ใส่กากน้ำตาลแล้วก็ใส่ น้ำเข้าไปนะครับหมักไว้นะครับผม หมักไว้อย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ ยิ่งหมักนานยิ่งดีนะครับผมท่านผู้ชมครับ นี่ครับที่ผมจะ กลั่นเอาน้ำนะครับผมน้ำหมักนะครับ ไปพ่นลำไยแล้วก็เราจะไปดูกันนะครับ เนื่องจากว่าพ่นไปครั้งที่แล้ว
ดอกอันนั้นน่ะดอก เอาอันนั้นมาคันพูดเลยถ้าเอาพูด
นี่เลยนะครับผมท่านผู้ชมครับ อันนี้เราก็จะ กลั่นกรองเอามาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เป็นน้ำหมักสีนี้เลยนะครับผมนี่ครับ ก็ใช้ไปพ่น ได้ทั้ง
อะไร
พืชทุกอย่างเลยนะครับ
น้ำมัก
ไม่มีพิษไม่มีภัยนะครับผม
จะหล่อน
นี่ครับ
น้ำหมักหน่อกล้วย
เป็นน้ำหมักสมุนไพร น้ำหมัก EM นะที่เขาเรียกกันนะครับ
บ่
เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชมครับ
น้ำหมักหน่อกล้วย
ไหน
นี่ครับ นี่ขั้นตอนการกรองเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
กรองจากที่มัน หมักมาแล้วนะครับ นี่ครับที่ผมถ่ายให้ตอนแรก แรกๆนะครับก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ ก็เอาไปผสมกับน้ำนะครับผมท่านผู้ชมครับ1 ลิตร ต่อน้ำ20 ลิตร นะครับผมท่านผู้ชม น้ำ EM 1 ลิตรนะครับ ใส่น้ำไป20 ลิตร
สีชมพู
มานะครับผมท่านผู้ชมครับ วันนี้ช่องของมิสเตอร์โย Farm พาท่านผู้ชมมารีวิวนะครับ มารีวิว ต้นทุเรียนนะครับหลังจากที่เรารีวิวไปครั้งที่แล้ว ก็ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเป็น ธรรมชาติทั้งนั้นครับคือ ที่ผมถ่ายให้ดูนะครับทั้งลำไยและว่า ทั้งหลายๆอย่างครับคือเป็นแบบ น้ำหมัก EM หมดเลยนะครับผม
ได้ไหม
ลำไยยังกินไม่ได้นะครับ น้ำหมัก EM
ทำจี
ทั้งหมดนะครับผม ก็ปีนี้ก็จะเน้นว่า ถ้าลดต้นทุนมันจะเป็นยังไงนะครับ ใช้หยวกกล้วยนะครับสับ ต้นกล้วยนี่แหละครับสับ
ได้
แล้วก็จะให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับ มาครับมาครับ มารีวิวต้นทุเรียนกันนะครับผมเลย นี่ครับผมท่านผู้ชมครับ ก็จะใช้เป็นเศษใบไม้เศษ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ โคนต้นเลยนะครับผม เนื่องจากว่าที่นี่เป็นที่พื้นที่ราบนะครับราบดอยนะพื้นที่ค่อนข้างเป็นดอยนะครับผมลาดชัน มาครับ
อันนี้เป็น
มา ต้นทุเรียนนะครับ ดูลูกนะครับผมท่านผู้ชมครับ นี่เลยนะครับ นี่ครับ ถ่ายขึ้นไปใกล้ๆเลยครับนี่ครับ ลูกนี้ก็น่าจะโตมากแล้วครับ ใหญ่เลยนะครับผมท่านผู้ชมครับ
ให้เป็นเจ้านาย
ดีนะครับผมนี่ มัดไว้เลยนะครับผม นู่นอีกลูกหนึ่งนะครับ ปีนี้ค่อนข้างออกเยอะนะครับผม เน้นธรรมชาติธรรมชาติไว้นะครับ
ธรรมชาติ
ไปครับอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ท่านผู้ชมครับ ก็ปลูกแซมสวนลำไยเลยนะครับผมแถม
เป็นยังไง
กลางสวนลำไยเลยนะครับ มาครับมาอีกฝั่งหนึ่งครับผมท่านผู้ชม นี่เลยนะครับ ก็จะออกแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับผมท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมสามารถนำไป ปรับใช้ได้เลยนะครับน้ำหมัก EM หรือว่า นี่ครับผมถ่ายให้ดูเลยนะครับ นี่เลยนะครับผมท่านผู้ชม นี่เลยนะครับ นี่นะครับออกตามกิ่งเลยกิ่งเล็กกิ่งน้อยอย่างนี้ก็ออกเลยนะครับ
น้อยก็
นี่เลยนะครับ โคนต้นก็จะออกอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ ปึ๊บ ปกติก็จะออกแถวอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับผม เนื่องจากกิ่งต้นค่อนข้างเล็กนะครับต้องค้ำนะครับผมท่านผู้ชมครับ
ไปไหน
อันนี้ก็จะใช้ กาวดักแมลงนะครับ นี่ป้องกันแมลงวันทอง มาเจาะนะครับผม นี่ครับ นี่ครับผมท่านผู้ชมครับ ต้องใช้ไม้ค้ำนะครับนี่ครับ ค้ำไว้นะครับผมเนื่องจากกิ่งเล็กแต่ว่าลูกเยอะนะครับ นี่ครับ ค้ำอย่างนี้เลยนะครับ นี่ ค้ำทุกต้นเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ครับค้ำทุกกิ่งเลยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ ค้ำอย่างนี้เลยครับ
ดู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 
อ๋อ นี่นะครับผม สรรพคุณของน้ำหมัก EM นะครับ
น้ำบีเอ็ม
เป็นปุ๋ยธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมสามารถใช้ได้นะครับ นี่ก็จะค้ำไปหมดครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม วันนี้รีวิว หลังจาก พ่นน้ำหมัก EM ไป
น้ำบีเอ็ม
ปีนี้ใช้น้ำหมัก EM อย่างเดียวนะครับผม ขอบคุณนะครับผมท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ
ใช่บ้านหนูเนาะ
ไม่ใช่ขนุน
ใช่ตังเหรอ
ครับอันนี้เป็นทุเรียนครับผม
ทุเรียนเหรอ
ครับ
เอาไปย่างมีไหม
เอาไปยังไม่สุกครับผม
ฮะ
ยังไม่สุกครับ